บนท้องฟ้ามีดวงดาว ที่เมืองลาวมีข้าวเหนียว ในจานมีไข่เจียว ใจดวงเดียว มอบแด่รู้ใจวัยเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับหญิงปุ้ยค่ะ และวันนี้หญิงปุ้ยกลับมาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ที่จะพารุ่นใหญ่ทุกท่านค่ะ ไปรู้จักกับวิธีพิมพ์ข้อความและก็วิธีเปลี่ยนภาษาของแป้นพิมพ์รุ่นหัวเหว่ยนั่นเองค่ะ จะง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้มองหาช่องพิมพ์ยาวๆนะคะ ที่อยู่ด้านล่างของมือถือ ช่องนี้นะคะ จะสังเกตเห็นขีดไฟยาวๆกระพริบอยู่ หรือว่าปุ่มเคอร์เซอร์นั่นเองค่ะ ที่พร้อมจะให้เราพิมพ์แล้วค่ะ แตะไปหนึ่งที จะโชว์หน้านี้มาค่ะ เป็นหน้าแรกหรือว่าหน้าหลักนั่นเองนะคะ มาดูทีละปุ่มกันเลย ปุ่มนี้ที่มีลูกศรชี้ขึ้น จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ดูตัวอักษรที่ไม่มีในหน้าแรกหรือว่าหน้าหลักนั่นเองค่ะ ส่วนปุ่มนี้ที่เป็นรูปไมค์นะคะ จะเป็นปุ่มที่เอาไว้พิมพ์โดยการใช้เสียง แทนการสัมผัสหน้าจอหรือว่าการจิ้มตัวอักษรนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เสียงในการพูดแทนค่ะ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูนะคะ หญิงปุ้ยจะกดหนึ่งที แล้วก็จะพูดคำว่า 1 2 3 4 5 ทดสอบดูนะคะ จากนั้นแตะรูปไมค์หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะเป็นการหยุดพิมพ์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าที่ช่องพิมพ์จะขึ้นประโยคที่หญิงปุ้ยพูดเมื่อสักครู่ค่ะ หากต้องการแก้ไขประโยคก็เพียงแค่กดปุ่มกากบาทหรือว่าปุ่มลบปุ่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่ช่องพิมพ์ก็จะลบออกไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกดที่รูปไมค์แล้วลองอัดใหม่อีกครั้งดูนะคะ ลองอัดใหม่ดูค่ะ หญิงปุ้ยพูดแล้วเห็นไหมคะ กดแตะรูปไมค์เพื่อหยุดค่ะ ตรงช่องพิมพ์จะขึ้นประโยคที่หญิงปุ้ยพูดเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ สามารถแตะลูกศรที่ชี้ออกซ้ายมือปุ่มนี้ค่ะ เพื่อกลับมาหน้าแรกหรือว่าหน้าหลักนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยคที่หญิงปุ้ยพูดยังอยู่นะคะ เราสามารถกดลบกดแก้ไขได้เลยค่ะ และปุ่มกากบาทปุ่มนี้ก็คือปุ่มลบปุ่มแก้ไขนั่นเองค่ะ กดเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงปุ้ยจะลองลบดูค่ะ เนี่ยค่ะ และปุ่มถัดมาค่ะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ สังเกตที่ช่องพิมพ์นะคะ ปุ่มไฟเคอร์เซอร์ค่ะ จะเลื่อนลงมาขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้นะคะ ลองพิมพ์ดูค่ะ เนี่ยค่ะ กดไปเลย พิมพ์ผิดก็แค่กดปุ่มกากบาทลบออกนะคะ ผิดอีกแล้วค่ะ มือใหญ่ไปนิดนึงนะคะ นิ้วใหญ่ไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ทดสอบ กดปุ่มขึ้นบรรทัดใหม่อีกทีนึง ปุ่มเคอร์เซอร์ก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้นะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เลยค่ะ แล้วก็ลองพิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะ จิ้มจิ้มได้เลยนะคะ พิมพ์ผิดก็แค่ลบแค่นั้นค่ะ เนี่ยนะคะ ผิดอีกแล้วค่ะ <laughs> หญิงรู้สึกว่านิ้วหญิงปุ้ยจะใหญ่ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทดสอบดู เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูปุ่มถัดมากันเลยค่ะ นั่นก็คือปุ่มสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ก็จะมีตัวเลขอาราบิกนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กดแตะที่เดิมหนึ่งทีค่ะ ก็จะกลับมาเป็นหน้าหลักแบบนี้แล้วค่ะ เรามาดูปุ่มถัดไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือปุ่มลูกโลกอันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือปุ่มเปลี่ยนภาษาค่ะ แตะหนึ่งที เห็นไหมคะ จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แตะหนึ่งทีจะเป็นภาษาไทยแบบนี้ค่ะ ปุ่มถัดมาค่ะ จะเป็นปุ่มเอาไว้เว้นวรรค หรือว่าปุ่มเว้นช่องไฟนะคะ ปุ่มตรงนี้ค่ะ สังเกตเวลาเรากดปุ่มเปลี่ยนภาษานะคะ ก็จะมีบอกว่าอันนี้ภาษาอังกฤษภาษาไทย English หรือภาษาไทยนั่นเอง หญิงปุ้ยจะลองพิมพ์คำว่า love นะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มเว้นวรรคหนึ่งทีค่ะ จะสังเกต ไฟเคอร์เซอร์หรือว่าไฟกระพริบก็จะเว้นวรรคห่างออกมานะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ หญิงปุ้ยน่ารักขนาดนี้ไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่กดติดตามหญิงปุ้ยนะคะออนแล้วนะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ